ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิพรากันนะจ๊ะหลับตาของเราเบาๆหลับตาเบาๆสบายๆ ทำแจงเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะแล้วก็หยุดใจไปที่ศูนกลางกาย านที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับทินเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเราจะกำหนดบริกรรมในมิดหรือนึกถึงภาพ ดวงแก้วใสๆหรือพระแก้วใสๆเป็นบริกรรมในมิตรเป็นที่ยึดที่เกาะฝังใจของเราก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อให้ใจของเรานะ่ะ อยู่ภายในกลางกายของเราคือเราเคลื่อนย้ายใ,ใจของเราจากที่ปิตผูกพันติดเย็ดกับคนสัตว์สิ่งของมาอยู่กับดวงใสใสหรือองค์พระใสใสยอย่างนี้ใจจะได้คุ้นเคยกับภายใน แต่พอถึงเวลาจริงๆเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วนแล้วภาพเหล่านี้ก็จะหายไปเองเพราะว่าหมดความจำเป็นแล้วนึ่งจะเป็นภาพที่เราสมมุติขึ้นมานึกขึ้นมาจะด้งง่ายต่อการ วางใจไว้ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไว้อยู่ประมาณนี้นะก็ต้องมีเครื่องหมายเป็นดวงใสๆขนาดเล็กใหญ่ของดวงใสหรือองค์พระข็แล้วแต่เราชอบขนาดไหนเราก็เอาขนาดนั้นนะจ๊ะ แต่สำหรับบางท่านที่นึกเป็นภาพแล้วมันอดที่จะเค้นภาพไม่ได้หรือนึกไม่ออกนึกระ้วปวดทีสะไม่สบายกายไม่สบายใจอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพให้วางใจทำความรู้สึกไว้กลางท้องของเรา อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะวัตถุประสงค์ที่เรานึกเป็นภาพก็ดีหรือวางใจนิ่งเฉยก็ดีต้องการให้ใจกลับมาอยู่ที่ตั้งเดิเดมภายในเพื่อให้มันหยุดให้มันนิ่ง หลังจากที่มันวิ่งมาหยุดมานานแล้วนะี่ไปในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันทำให้เราไม่พบกับความสุขที่แท้จริงดังนั้นเราก็ต้องมาฝึกใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน ฝึกไปเรื่อยๆนะลุงนะฝึกไปเรื่อยๆอ,อย่าไปท้อหรือเลิกเลิกไปกลางคันกันซะก่อนอย่างนั้นอะทำความเพียรไปเราต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เทวดา เพราะฉะนั้นฝึกใหม่ๆม,มันก็มีฟุ้งบ้างมืดบ้างเมื่อยบ้างเบื่อบ้างท้อบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็อย่ไปทิ้งให้ทําความเพียรันต่อไปละ างทีเรานั่งไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่ก้าวหน้าซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่การที่เราไม่ทำสิถึงจะเรียกว่าไม่ก้าวหน้าแต่ถ้า,าลองมาฝึกกันไปทุกๆวันเนี่ยเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าทั้งนั้นแหละแต่มันอาจจะช้าหน่อยการที่เราค่อยๆเดิน ถึงมันช้าแต่ก็ถึงเป้าหมายแต่ถ้าเราไม่เดินมันก็อยู่กับที่มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายก็แปลว่าถ้าเราไม่นั่งฝึกใจให้อยู่ภายในก็คือการไม่ยอมเดินนั่นเองมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไรเราต้องฝึกนะจ๊ะเราถึงจะสมหวังในชีวิต คือการได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงซึ่งมันมีเพียงประการเดียวคือหยุดกันนิ่งอัติสันติปรังสุขขังความสุขได้จากการหยุดนิ่งอย่างเดียวหรือสุขอื่นที่นอยจากการหยุดนิ่งไม่มีก็แปลว่าเราจะไปหาความสุขจากที่อื่นแล้วก็จากคนจากสัตว์สิ่งของ มันไม่มีไม่เจอไม่มีไอ้ที่ไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีซึ่งผู้ฉลาดนะมีปัญญาเขาก็จะไม่เสียเวลาไปกับการไปหาในสิ่งที่มันไม่มีเพราะสิ่งที่มีมันอยู่ที่เดียวนะคอหยุดกับนิ่งหยุดภายในไปนั่นฝึกไปเรื่อย เห็นไม่เห็นมันก็ไม่เป็นไรละฝึกไปแต่ฝึกไปเรื่อยๆไอ้ไม่เห็นน่าเป็นไม่มีต่างธรรมชารือเร็วๆถ้าเรามีความเพียรทำอย่างต่อนเนื่องสม่ำเสมอถูกหลักวิชาคือวางใจพอดีพอดีเดี๋ยวก็สมหวัง พอดีเนี่ยสังเกตใจความพึงพอใจสมมติเราหลับตาแล้วก็วางใจนิ่งนิ่งทำความรู้สึกว่้อยู่ภายในแล้วเราก็หลับเอาสังเกตว่าแค่ไหนเราจะรู้สึกว่าเราพึงพอใจแม้ว่ามันมืดคือนิ่งจนกลางความมืดด้วยใจที่ เป็นปกติไม่ทุกข์ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่ว่าจะมืดเพียงใดก็ตามอย่างนี้ถูกหลักวิชาแล้วลละ,ละใช้ได้ให้นิ่งต่อไปอย่างนั้นเรื่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆนุ่มๆ,มๆจะภาวนาสัมมาอรังสัมมารัง หรือไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรสำคัญที่เราต้องประคองใจบางท่านถนัดในการภาวนาแล้วึกระภาวนาแล้วเหมือนมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนคอยประคับประคองให้ใจอยู่ในตัวอย่างนี้เราก็ภาวนาไป แต่บางคนบอกอยากอยู่เฉยสบายกว่าก็ให้อยู่เฉยนะจ๊ะอยู่เฉยถ้าเมื่อยล้วก็ขยับถ้าฟุ้งล้วก็ไปเยอะเปลือกตาสักนิดหนึ่งปึปลือ,ลอ,ลอตาถ้ายังไม่หายก็ลืมตาเลยแต่ถ้าหากว่าปึบปือ,ปอ,ปอตาแล้วหายแล้วก็อยู่ในระดับขนาดนั้นแล้วก็ค่อย วางใจเบาๆมันฝึกกันไปทุกอริยาบทอย่าฝึกเพียงอริยบทเดียวเฉพาะอริยบทนั่งเราก็ต้องฝึกไปให้ได้ทุกอริยบทจะยืนเดินนอนแล้วก็ทำไปด้วย แม้เราจะต้องทำภารกิจประจำวันเนี่ยต้องทำมาหากินต้องเรียนหนังสือหนังหาเราก็สามารถฝึกกันไปได้ฝึกได้บางคนทอดพระต้องโกไปด้วยเนี่ยแล้วก็ภาวนาสัมมาหลังไปทอดไปไมีย่ยวันหนึ่ง,งวันแห่งความสมรัตนาเลยใจมันนิ่ง ไปเห็นในตอนนั้นก็มีเพราะฉะนั้นให้ทำความเพียรนะลูกนะฝึกขึ้นไปเรื่อยๆเ,เรามาเกิดเพื่อการนี้แหละมาทำระนิพพาในให้แจ้งโดยเริ่มต้นหนึ่งหยุดนิ่งให้เป็นแล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเป็นที่พึง่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่เลย เมื่อเรารู้ว่าพรลัตะนตรัยอยู่ในตัวดยเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดโดยวิธีหยุดนิ่งเรามีความรู้อย่างนี้ถึงถือว่ามีบุญมากแล้วเลยจากนั้นก็นเลยแต่ความเพียรพยาพยามพยายามฝึกไปแล้วก็ปรับใจไปด้วยทำไงรู้สึกมันจะพอดีแม้มืด ก็มีความสบายไม่เดือดเนื้อร้อนใจกใ็รักษาอารมณ์นั้นเรื่อยไปเลยความรู้สึกอย่างนั้นก็เรื่อยไปจนกระทั่งมันก็จะนิ่งเนิ่นนานขึ้นแต่มันก็ยังมืดอย่างเดิมนิ่งนานแต่าม,มืดแต่ว่านิ่งนุนน่มลักขนานก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ เราดะเหมือนว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงสมมติอย่างนั้นนะจ๊ะแต่ก่อนนั่งเรานั่งไปรู้สึกว่าโอ้ใช้มันมันยาวนานเงเลยรเมื่อไหรจะถึงชั่วโมงสักทีนึงแต่ถ้าเราวางใจเป็นนิ่งๆน,นุ่มๆนานเงมีความรู้สึกเวลาหมดไปเร็วแต่มันก็ยังมืดอยู่ ย่างนั้นก็ถือว่าก้าวหน้านะจ๊ะถือว่าดีขึ้นเยอะก็ให้ดีใจไว้เถอะเ่าเราทำถูกหลักวิชาแล้วแหละทำต่อไปอีกนิ่นงนมนานความรู้สึกเวลาหมดไปเร็เวเหลือบางช่วงรู้สึกบางส่วนของร่างกายหายไปมือมึงเท้ามึงขามึงศีรษะมึง แม้บางส่วนหายไปนะก็แสดงว่าใจเราเริ่มรวมแล้วอีกตรงไหนบริสุทธิ์ก่อนมันก็จะหายไปก่อนก็ค่อยๆบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆอย่าไปตกใจบางคนมาฝึกใหม่ไม่เคยคุ้นกับประสบการณ์อย่างนี้พอส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหายไปเลยกลัวเลยลืมตา ก็น่าจะได้แต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่คุ้นเคยกับประสบการณ์อย่างนี้ดังนั้นก็มีข้อแนะนําว่าให้ทําเฉยๆอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันไปทําเฉยๆแล้วก็นิ่งอยู่ที่เดิมมันก็ค่อยๆขย,ยายส่วนที่หายไปเพิ่มขึ้นจนกระทั่ง หมดไปทั้งตัวเลยตอนนี้ก็อย่าไปตกใจจนกทั่งลืมตาและก,กลัวในการฝึกขอยืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไรมีแต่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังเมื่อตัวหายไปเนะี่ยบางคนตัวยืดก็มียืดขึ้น รู้สึกตัวเรามันสูงก็จะไปตกใจนะจ๊ะท,ทําเฉยๆนะิน่งๆเดี๋ยวบางทีตัวย่อลงมาเหมือนจะติดพื้นนีนะ่ก็ยังเฉยอ,อีกบางทีมันออกไปทางข้างไปทางกว้างๆบางทีก็พองๆนั้งตัว เราก็ายังคงเฉยๆอยู่อย่างเดิมไปเลยบางทีตัวโยกโครงก็ทำเฉยๆอย่าไปสนใจแล้ก็จอย่าไปเพลินกับความโครงนั้นแนหะคือจะไปคล้อยตามแต่ไม่ฝืนทำเฉยๆเดี๋ยวมันก็หายมาไปเองแหละเฉยๆนิ่งๆจะไปสบาย ทำเป็นกรธแล้วไม่ชี้เฉยๆบางทีก็เหมือนคนลุกสู้ซะโอ้ฝากใจเต้นตึกตักแรงต่างมากแต่มันเป็นบางคนนะไม่ใช่ทุกคนก็ยังเฉยๆอีกพูดง่ายๆว่าเฉยในทุกๆประสบการณ์ไม่มีอันตรายงคนใจเต้นแล้วก็จะเป็นโรคหัวใจไม่ใช่ เฉยๆบางทีคนลุกสู้กันมาแ้วก็มีวิญญาณอะไรมาทำให้เราคนลุกก็ไม่ใช่เฉยๆทำมันทำเป็นเนรื่องไล่มทีแต่แปลว่าการฝึกเครื่องก้าวหน้าบางทีตัวเหมือนเบาลอยลอยไปพอตัวลอยอาการอย่างเี้เราไม่เคยเจอกลัว งคนเอามือจับอาสนะสั่นเอามือควานหาพื้นหรือบางทีลืมตาอย่างนั้นก็ไม่ถูกหลักวิชาอาการที่เกิดขึ้นถือว่าเราเริ่มมีสมาธิอ่อนๆเข้ามาแล้วล่ะบางทีตัวลอย,อยจริงๆนะลอยจากพื้นไปจริงๆก็มีแต่ว่า เป็นบางท่านมันลอยขึ้นไปเขเรียกว่าอุเพงกับปิติก็เฉยๆแต่มันไม่รู้ไม่ทีน่นิ่งๆบางทีน้ำตาไหลอย่างเงี้ยแล้กวก็เอ๊เราก็ไม่ได้กลุ่มใจอะไรแต่ทำไมน้ำตามันไหลนั่นก็คือน้ำตาเย็น เกิดเป็นความบิติที่เราอาจนะนิวรนได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้ให้ทำเฉยๆเร,เรามุ่งไปที่หยุดนิ่งหยุดเป็นตัวสำเร็จเรากำลังต้องการการหยุดนิ่งส่วนาการอะไรต่างๆนั้นนะ เราอย่าไปสนใจมันแต่ว่าอาการเหล่านี้ก็คือเครื่องบ่งบอกว่าเราฝึกได้ก้าวหน้าขึ้นสมาธิเริ่มมากันอย่างอ่อนๆแล้วลนะ่ะเหมือนเริ่มเหยียบชาญของสมาธิอยู่ขอบขอบกันแล้วลนะ่ะขอบของสมาธิทีนี้เราก็ยังนิ่งอย่างเดิมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวความมืดน่นะมันก็จะค่อยๆสว่างขึ้นบางคนก็เห็นมันจุดเล็กๆใสๆเหมือนดวงดาวในอากาศที่เราเคยลืมตาเห็นบนท้องฟ้าในยามราตรีของเดือนที่มืดนั่นเห็นจุดสว่างก็ให้นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะนิ่ง ก็ทำเฉยๆเ้ยแหละหรือบางทีมันแสงมันแวบมาจากด้านซ้ายบางด้านขวาของดวงตาเราก็ไม่ต้องไปจำเรืองดูหรอกทำมันรู้แล้วไม,ม่ชี้ทำเฉยๆหรือบางทีเหมือนใครเอาไฟมาส่องหน้าหรือแกล้ามันใครเปิดไฟไว้ในห้อง ตั้งทั้งที่ตอนที่เราเริ่มนั่งมันมืดจะไปลืมตาแล้วจ้ะทำเฉยๆจะเป็นคนช่างสงสัยให้ทำเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารประสบการณ์าถึงขันนั้นคันนี้แล้วหรืออะไรต่างให้ทำตัวเหมือนนักเรียนอนุบาล แม้ตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่ใจให้เป็นเด็กให้อินโนเซนต์เด็กซึ่งไม่มีความรู้อะไรมากมายทำเฉยๆไปหรือบางทีมันหล่นวุบลงไปอาจจะทำให้เราผวาบ้างก็ช่างมันเฉยๆทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าเราก้าวหน้า ในการทำสมาธิสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปในทุกๆประสบการณ์ที่เป็นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้คือเฉยๆเนี่ยรู้และไม่ชี้เหมือนกับผู้ที่เจนโลกผ่านโลกอมมากเมื่อมีลาบเสื่อมลาบมียัดเสื่อมแล้วมีคนร้นเจินทินทามีสุขมีทุกข์ใจก็เป็นปกติ ต้องทำอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมามีอาการดังกล่าวเราก็เฉยๆหรือบางทีมีภาพนิมิตท,ที่เลื่อนลอยที่ครูบาอาจารย์แนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปติดนิมิตเป็นภาพนารกบงัสบงสวรรค์บังเทพบุตรเทพธิดาบ,บางังอะไรต่างๆตลอ์ สมาธิระดับนี้มันยังไปเห็นนรกสวรรค์ยังไม่ได้แต่ภาพเรล่านั้นมันฉายขึ้นมาให้เราเห็นเพื่อจะบอกให้เรารู้ว่าจิตเรามันยังไม่บริสุทธิ์เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เรารู้ว่าใจของเรายังไม่บริสุทธิ์สมบูรณ์ ภาพนิมิตตรงนี้และที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปสนใจเพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงจังอะไรรวมทั้งภาพนิมิตท,ที่เราสมมุติเป็นดวงใสหรือองค์พระจ่ไปถึงเวลามันหยุดนิ่งแล้วก็ทิ้งไปแต่นิมิตท,ที่เราไม่ได้ติด แต่เวลานิ่งสนิทนิมิตก็มาติดเราเป็นของจริงที่อยู่ภายในนั้นมันอีกแบบหนึ่งมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเก็ะจะนนั้มีอะไรให้ดูเราก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอ,อย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นอ่าลองทำดูนะลูกนะลองทำนิ่งๆไป